รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เรื่องเล่าอาจไม่ใช่ข้อเท็จจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าฟังเพลิน รายการพอดแคสต์ในสไตล์เรื่องเล่าวิทยุกระจายเสียงครับ วันนี้เสนอเรื่อง ผีจ้างหนัง เรื่องจริงที่คำชะโนด เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งไม่ไกลจากคำชะโนด จังหวัดอุดรธานี ทีมฉายหนังกลางแปลงจากจังหวัดมหาสารคาม ได้รับการว่าจ้าง โดยมีคนโทรมาบอกว่า จะจัดฉายหนังกลางแปลงที่ลานวัด ในงานบุญใหญ่ที่หมู่บ้านหนึ่ง โดยเจ้าภาพบอกว่า อยากให้หนังสนุกสนุก ฉายหลายเรื่องเลยนะ พร้อมโอนมัดจำล่วงหน้าเต็มจำนวนทันทีแบบไม่มีต่อรอง ทีมงานรับงานด้วยความงง แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ขับรถบรรทุกเครื่องฉาย พร้อมฟิล์มและทีมงานประมาณ เจ็ดถึงแปด คน มาถึงหมู่บ้านตอนบ่ายแก่ๆ ทันทีที่มาถึง รู้สึกแปลกอยากบอกไม่ถูก ทั้งหมู่บ้านเงียบสนิท ไม่มีป้าย ไม่มีเวที ไม่มีซุ้มขายของ ทั้งที่พวกเขาบอกว่าจะมีงานบุญ แต่ก็เห็นว่ามีลานว่างตรงวัด ทีมงานเลยตัดสินใจตั้งจอฉายหนังตามปกติ พอฟ้ามืดหนังเริ่มฉาย เรื่องแรกเป็นหนังตลกเสียงดังลั่นลานวัด แต่ตลอดสองชั่วโมง ไม่มีใครมาเลยแม้แต่คนเดียว ไม่มีเสียงเด็ก ไม่มีคนเฒ่า ไม่มีแม้แต่หมาวัด ทั้งที่ปกติแค่เปิดหนังซาว คนก็ต้องแห่มาแล้ว แต่ที่น่าขนลุกก็คือ ทีมงานบางคนเริ่มได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ แทรกกับเสียงลม เหมือนมีคนกำลังดูหนังอยู่ บางคนบอกว่าได้กลิ่นธูปจางๆโชยมา และรู้สึกเหมือนมีใครนั่งอยู่ตรงแถวหน้า พอเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่ง หนังเรื่องที่สามกำลังจะเริ่ม ไฟฉายดับวูบไปเองโดยไม่มีสาเหตุ เครื่องเสียงก็ดับ จอดับทั้งระบบ แป๊บเดียว ไฟก็ติดเอง ทีมงานคนหนึ่งลุกขึ้น และมองไปที่ลาน เขาเห็นคนใส่ชุดขาวๆ นั่งเรียงเป็นแถวหันมาทางจอ แต่พอกระพริบตา ไม่มีใครอยู่เลย เช้าวันรุ่งขึ้นครับ ทีมงานเก็บของเสร็จและจะแวะซื้อของในหมู่บ้าน ไปถามร้านโชห่วยแถวนั้นว่า เมื่อคืนคนไม่มาดูหนังกันเลยเหรอ เจ้าของร้านตกใจแล้วถามว่า ใครจ้างพี่มาฉายหนัง พอบอกว่าได้รับโทรศัพท์ว่ามีงานบุญ เจ้าของร้านก็บอกว่า เมื่อคืนไม่มีงานอะไรเลยพี่ หมู่บ้านนี้ไม่มีใครจัดงานช่วงนี้ แล้วเมื่อคืนมีคนเห็นไฟจอหนังในวัดแต่ไม่มีเสียง คิดว่าพวกพี่มานอนวัดเฉยๆด้วยซ้ำทีมงานตกใจมาก กลับไปตรวจเงินที่ได้รับพบว่าเป็นธนบัตรใหม่เอี่ยมแต่ไม่มีหมายเลขเหมือนพิมพ์จากกระดาษเปล่าๆบางใบเป็นธนบัตรรุ่นเก่าที่เลิกใช้ไปแล้วหลายปี บางใบไม่ใช่ของจริงเลยด้วยซ้ำสุดท้ายต้องไปแจ้งความ ตำรวจบอกว่า คดีแบบนี้เกิดมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ ชาวบ้านแถวนั้นเชื่อว่าคำชะโนดเป็นดินแดนของพญานาคและมีดวงวิญญาณจำนวนมากวนเวียน บางดวงอยากได้บุญจึงจ้างคนมีชีวิตมาทำบุญแทน บางคนฝันเห็นหญิงแก่ในชุดไทยมาบอกเลข มาขอให้ไปทำบุญ พอตื่นเช้าไปดูตรงที่ฝันเจอธูปจุดใหม่จริงๆเรื่องนี้ นักมนุษยวิทยาอีสานหลายท่านเคยบันทึกกรณีผีจ้างหนังไว้ในหมวดความเชื่อร่วมสมัยและสันนิษฐานว่าอาจเป็นการเข้าใจผิดหรือหลอกลวง แต่เหตุการณ์นี้มีใบเสร็จจริง เสียงบันทึกจริง และพยานจริงจึงเป็นหนึ่งในสามเรื่องลี้ลับที่ยังอธิบายไม่ได้ของภาคอีสาน ขอบคุณข้อมูลจากรายการเปิดตำนานช่อง เอ็ม คอท หนังสือผีเรื่องจริงโดยสุรพลรัตนชัย สัมภาษณ์ทีมหนังกลางแปลงมหาสารคามปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บันทึกภาคสนามโดยศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธร และเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม ห้องสุพัชลาไสยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ เรื่องเล่าฟังเพลินขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในเรื่องถัดไปครับ สวัสดีครับ